โครงการหมู่บ้านนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน บ้านไทย หมู่ที่ ห้า ตำบลเที่ยงแท้ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความตระหนัก รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การพึ่งพาตนเอง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เกิดความยั่งยืน ภายใต้แนวคิดการใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม ประเทศชาติ ด้วยการปลูกผักสวนครัว ผักปลอดสารพิษ พืชสมุนไพร เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่องในระดับพื้นที่ ซึ่งขยายผลมาจากโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ในทุกครัวเรือน ด้วยการดำเนินงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขั้นที่หนึ่ง พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น การดำเนินโครงการดังกล่าว อำเภอสรรคบุรีได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง เจ็ด ภาคส่วน เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการ หมู่บ้านนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมตอบสนองโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ สาม รอบ สามสิบหก พรรษา และสอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกหก ของอำเภอสรรคบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสรรคบุรี ได้จัดระดับของกลุ่มหมู่บ้าน ตำบล เพื่อรณรงค์และส่งเสริมการสร้างคลังอาหารชุมชน ภายใต้แนวคิด หนึ่งภาพดีกว่าหมื่นถ้อยคำ เชิญชวนประชาชนร่วมปลูกผักสวนครัวและไม้ผล ตลอดเส้นทางหมู่บ้าน ชุมชน โดยบ้านไทย หมู่ที่ ห้า ตำบลเที่ยงแท้ ได้รับการจัดระดับอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านระดับพัฒนา ซึ่งพร้อมขยายผลสู่โครงการ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ในระดับตำบล ตำบลเที่ยงแท้ต่อไป เพื่อให้การน้อมนำแนวพระราชดำริในการขับเคลื่อนกิจกรรม เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน อำเภอสรรคบุรี มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรม เชื่อมโยงกับการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืน และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี โดยเน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในอนาคตต่อไปได้